คือความเชื่อนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลแม่ครู่ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อถือว่าเป็นสะพานบุญนะคะ เป็นสะพานบุญค่ะให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างนำกันนะคะ ค่ะ เออจังสันละเอออย่าไปแง่กันหลายค่ะเวทีใหญ่อยู่นะคะมีแต่รุ่นบึกหางเครื่องแม่ครู่มีหมดทุกรุ่นนะคะสิเป็นรุ่นน้ำหนักยี่สิบจนฮอดร้อยสิบนะคะ <laughs> โดยเฉพาะแม่ครู่นะคะ เป็นตัวอย่าง อันนี้หุ่นมาตรฐานแล้วปูว่า ปูเราบ่มักจอยเรามักจังซี่นะคะ บ่มักคือหนักหน่อย <laughs> เออบ่มีแห้งเต้นให้ปูได้ปูว่า ค่ะขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ สี่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานำผ้าให้แม่ครู่ได้มาเฮ็ดมาสร้าง ให้ได้มาขุดน้ำบ่อมาก่อศาลามาสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับ ทางวัดทางว่านะคะค่ะบูรณะ วัดว่าอารามให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้นะคะบัดนี้แม่ครู่ก็สิขอร่ำ ถวายบวงสรวงปู่ย่าด้วยค่ะบวงสรวงปู่พญานาคจบจากก่อนนี้นะคะก็สิเป็นล่ำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็วอนปู่ขอหวยนะคะจังฟังในทีมงานเฮาค่ะซึ่งเพิ่นกะฟ้อนเนาะค่ะเพิ่นกะกำลังแห่ค่ะเฮาแห่ที่หลังก็ได้อันนี้ต้นเงินของแม่ครู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากร่วมบุญนำเสียบได้นะคะสิได้ถวายทางปู่เฮานะคะ บุญประจำปีของปู่เฮามื้อนี้ อ้าวบัดนี้ เอาเพลงบวงสรวงปู่ย่าค่ะ ค่ะอ่า อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่างหง ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าวก่อนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยหู อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงก่อน โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมชมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังองค์บารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเว้าคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอน้อมถวายให้ปู่ฟังถึงคอ มหาเทพพระเจ้านามสุเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเทียงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทวนไทยเหนือฟ้าศิวะโกร ว่าสาธ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันฟ้า เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันใต้ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง ข้าเราองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนวลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์พรไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินหรือเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ใให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรทเวสสุวรรณช่วยให้บุญบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไผไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรทเวสสุวรรณช่วยให้บุญบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด อันนี้แม่นเป็นการล่ำถวายองค์ปู่ของเขาเนาะค่ะ อ่าเหลืออีกผลงานก่อนล่ำหนึ่งนะคะเด้อ ค่ะวอนปู่ขอหวย แล้วก็แม่ครู่ก็สิเปิดทำการแสดงนะคะให้ทีมงานของเขา ค่ะ จังหน่อยลุงโลดเพชรธงชัยก็เดินทางมาแล้วนะคะ พวกหลายเด้ พวกบ่มีเสือผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เพียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแง่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกง ไปแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาพวกเราขอวันท่านเทวดาพวกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้อีกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับท ไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมี บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน อ่ามื้อนี้บุญบ้านเฮานะคะเนาะมามวนมายินนำกันเด้อด้านหน้าเวทีนะคะ อ่า อ่าทีมงานแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะอ่านำทีมงาน มาซอยบุญของปู่เฮาในมื้อนี้นะคะ อ่าผ่านไปค่ะค่ะขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะกับสำหรับเสียงปรบมือในใจ <laughs> ค่ะผู้ใดตบมือให้ได้รางวัลที่หนึ่งวันเนี่ย โอ้ดังแห้งเว้ย <laughs> กันได้รางวัลดังแห้งงวดสิมาเอาตัวนี้เด้องวดสิมา ต้นบักขะอีหยังก่อนต้นบักขามสิบเก้า อีหยังก็วางได้กับผู้เออต้นบักพร้าวเหลือสิบเจ็ด <laughs> ต้นบักขามสิบเก้าต้นบักพร้าวสิบเจ็ดปูว่าเหลือหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อลองลุ้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รัฐบาลไทยของเฮาในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งกุมภาเด้อค่ะเด้ออาแม่ครู่บอกบุญไว้นะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะที่วัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดนะคะสีมีการแห่องค์พระประธานเขาในศาลาใหม่เนาะค่ะศาลาที่แม่ครู่รวบรวมปัจจุปัจจัยของ เอฟ ซี ได้ร่วมสร้างนะคะเป็นราคาหนึ่งล้านล้านกว่าบาทนะคะศาลาการประเรียนพร้อมกับองค์ปู่ องค์พระประธานนะคะค่ะ กับวันที่สามสิบเอ็ดนะคะร่วมบุญน้ำกันเด้ออีแม่เด้อค่ะบอกบุญไว้ยามมื้อเช้าพบพ่อกับไอ้นี่สาธิตท่องจันทร์มาแห่น้ำกันค่ะมาแห่ผ้าป่าสิร่วมเบิ่งยอดเนาะค่ะสร้างแดนนรกค่ะให้สร้างแดนนรกสิบเก้าขุมปูว่าก็เลยออกสิบเก้าเป๊ะเลยเนาะค่ะงวดนั้นแต่ว่าถ้ารอฟังวันที่สามสิบเอ็ดอีกเด้อค่ะวันที่สามสิบเอ็ดแม่ครู่ก็สิมาเบิกบุญน้ำปูลี่คือเก่านะคะเพื่อ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญกันเฮ็ดให้มันแล้วนะคะเพราะว่าใส่งบประมาณหลายล้านนะคะที่เฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็แม่ครู่ก็สิล่ำเอาเปิดจังหน่อยอาจารย์ เออไม่หยุมคีย์บอร์ดให้จักบาทได้ <laughs> เอาลงศูนย์นะคะของ ลำเรื่องต่อก่อนค่ะ ค่ะแม่ครู่ก็เปิดว่าแม่นรถเพิ่นมาหรือวะค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ได้บักขามหวานมาฝากค่ะสาธุสาธุขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ได้มาบักขามหวาน ค่ะ หอมหวนนางมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวพวกพี่น้องเอิ้นมาใส่ จำได้บ่ พ่อใหญ่หอมหวนมาตั้งแต่กี่หรือแฟนเจ้าแม่นลาวลืม หัวใจนางยังปาปลื้มบ่ลืมพี่ดอกคนหลัง คนเคยให้กำลังใจ ส่งมาเลยใส่คอน้อง คนบ่สวยบ่รวยโก รูปบ่งามวาดบ่ ขออภัยเด้อพี่น้องบัดมันทางท่าบ่ดี หอมวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมฉัน เอียงหูมารอฟังอย่านางงงหลงเสือ แฟนเคย เจอแต่เขาจี หลังเวทีเคยเว้าโต หอมหวนนั่งขอกราบพ่อ หอมหวนนั่งขอกราบแม่ เป็นแรงใจทุกทุกทาน บัดลงทานอย่านายสาย นี่น้อง เอาขึ้นเวทีแล้วลงบ่ได้บัดนี้เฮ็ดได้ผู้ใด